สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันเหมือนเดิมนะคะสำหรับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ ก่อนจะไปดูไปฟัง เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะUก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ใช้วิจารณญาณของตัวเองรับชมรับฟัง ดูกำลังของตัวเองเป็นหลักด้วยนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สูตรของช่องยูมารุมฮักนะUเป็นยังไงบ้างนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะทุกคน วันนี้หุ้นทั้งวันของเรา เข้าเป็นบางหุ้นนะคะ ก็คือเข้ารูด5นอยเฉพาะนะคะ ก็เจาะไม่ใช่นอยพิเศษค่ะ เจาะ52นะคะ แล้วก็นอยวีส่วน75นี้เขาเป็นนอยสามัคคีนะคะ ทุกคนก็ถือว่าสูตรเข้าไม่ดีนะคะ วันนี้เข้าไม่กี่ตัวเนาะของพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเด่น26จับคู่ให้ 21 24 26 27 67 69 921 726 แล้วก็ 469 นะคะสำหรับหุ้นทั้งวันเนาะหุ้นทั้งวันนี้จับมาจากไอ้กำลังเขาเรียกอะไรตัวเลขกำลังวันนะคะ ไม่ใช่ว่ากำลังวันไอ้เน้นนะคะ คือไม่เลิฟเจบอกไม่ถูกอะวันนี้ลาวสตาร์หลุดนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ไมเลิฟเจจับมาจาก7ฐาน9ฐานนะคะ ทุกคนเนาะพรุ่งนี้นะคะลาวสตาร์ให้เด่น 01 09 19 58 52 82 901 509 819 258 052 182 2901 0258 5819 เด่น 01 ค่ะ มาต่อกันที่มาเลนะคะ วันนี้มาเลของเราเข้าเจาะ64นะคะ ก็คือเข้าตัวเจาะ64ส่วนตัวเด่นหลุดนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้เด่น 60 69 09 14 15 45 960 169 409 514 615 045 9960 6514โอ้ย6514 0514 1409 เด่น60นะคะ โอ้ยเบิ่งตัวหนึ่งกับอ่านไปตัวหนึ่งสายตานี่ก็ดี ฮานอยเฉพาะกิจหลุดนะคะ ฮานอยพิเศษเข้าตัวเด่น 5 เจาะ 52 แล้วก็ในสูตรมี 28 นะคะ ถ้าใครไปวินก็จะได้ทั้ง 28 แล้วก็ 52 ที่เจาะให้เนาะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ เข้าตัวเจาะเด่น 80 นะคะ ส่วนตัวเด่นให้รูดหลุดนะคะ มาดูอันนี้ของ VIP หลุดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ มาดูของพรุ่งนี้ค่ะ ฮานอยเฉพาะกิจให้เด่น 24 29 49 80 87 07 924 829 049 780 287 407 8924 2780 8049 เด่น 24 ค่ะ ฮานอยพิเศษนะคะ เด่น 30 32 02 58 57 87 230 532 802 758 357 087 8230 3758 5802 เด่น 30 ค่ะ ส่วนฮานอยปกตินะคะ เด่น 82 80 20 91 93 13 082 980 120 391 893 213 1082 8391 9120 เด่น 82 นะคะ ฮานอย VIP ค่ะ เด่น 51 59 19 42 40 20 951 459 219 042 540 120 2951 5042 4219 เด่น 51 นะคะ ครบแล้วก็ขอให้ทุกคนจับเจอสูตรที่แอดคำนวณเข้าเนาะ ขอให้สูตรแอดเข้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ